นะครับเพราะวันนี้ครูเจือครับ ผู้นำมีความเข้มแข็ง ผู้นำเฉลียวฉลาดสามารถตอบได้
37 37ปกติป่ะเอาเป็นครับ เท่าไหร่
โอภูริวัฒน์มุจิรธาตุวัดป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแม่จันไอ้นำกำลังพลเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำสถานีตำรวจชุมชนสันกองคณะกรรมการที่ปรึกษาสถานีตำรวจชุมชนสันกองกตตรสภ.แม่จันและอาสาสมัครตำรวจบ้าน มาเข้าที่รวมพลเพื่อรับการตรวจเยี่ยมมียนยอด30 นายครับ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านสาวๆนี่ก็ผู้ใหญ่บ้านหมดเลย ผมพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชอบ ที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ในฐานะที่ ได้รับมอบหมายนะครับให้รับผิดชอบนะครับในด้านของ ก่อนหน้านี้ก็เรียนชี้แจงแล้วนะฮะว่าจริงๆแล้ว ในเรื่องของงาน รักษาความสงบเรียบร้อย นะครับจริงๆน่าจะเป็นงานหลักของ กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับ เป็นงานหลัก ผู้ใหญ่บ้านกำนันจะทำเป็นหลักและเราเป็นผู้ช่วย เรารับคำสั่งจากผู้ใหญ่บ้านและกำนันนะครับในการรักษาความสงบ พอดีผมเป็นลูกกำนัน นะครับพ่อผมชื่อกำนันชัยชิดชอบ นะครับผมเห็นตั้งแต่เด็กละเห็นประชาชนนะครับ ที่อาจจะเป็นคนต่างถิ่นหรือคนในถิ่นของเราเองนะครับมา ขอความช่วยเหลือแล้วเราก็มีหน้าที่ในการให้บริการ แต่สิ่งที่ที่ปรึกษาอยากฝากนะครับก็คือ เนี่ยแต่ละท่านเนี่ยบ้านอยู่ที่ไหนก็อยากให้เปิดจุดณตรงนั้นบางอย่างมันเป็นเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับเราประสานเขาปั๊บก็เราก็เข้ามาช่วยระงับเหตุต่างๆในการเดินทางแต่ถ้าจะมีการแจ้งความ เบื้องต้นอะไรเรียบร้อยให้กับบ้านเมืองของเราครับเพื่อ ประโยชน์ของ
เอกคันธนสรสุธารัตน์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่จัน ขออนุญาต บรรยายสรุป ข้อมูลของนะครับ มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับการตรวจเยี่ยม สถานีตำรวจชุมชนสันกอง ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรแม่จัน สถานีตำรวจชุมชนหมายที่ Policing และระบบหน่วย ตำรวจขนาดเล็ก Police Box System ซึ่งได้ริเริ่มในประเทศแห่งชาติในการพัฒนาดำเนินการ สถานีตำรวจชุมชนสันกลอง เมื่อครั้งล่าสุดเมื่อปีพุทธศักราช 2559 เครื่องคอมพิวเตอร์และเครื่องพิมพ์ ไว้ดำเนินการ บริการประชาชน ตั้งแต่นั้นมาต่อมา
ครับก่อนอื่นที่ท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบท่านที่ปรึกษาอุประผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 นางสาววลียุวลีขัดชมพูผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 และ จ่าสิบตำรวจหญิงกฐิน ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ไร่ครับ แก้ไขครับเทศบาลตำบลแม่ไร่ครับ
ภาค 5 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย คณะกรรมการที่ปรึกษาสถานีตำรวจชุมชนสันกอง นายกเทศมนตรีตำบลแม่ไร่ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย กตตรสภ.แม่จันและผู้เข้าร่วมฟังบรรยายสรุปทุกท่านครับสนับสนุนจากบริษัท E3 Trading ประเทศสิงคโปร์ด้วยงบประมาณ 100,000 บาท ต่อมาได้รับการสนับสนุนจากภาคประชาชน ผู้ประกอบการเอกชนในพื้นที่ด้วยวัสดุอุปกรณ์สร้างจนแล้วเสร็จในปีทิศตะวันออกบริเวณทางแยกขึ้นไปทางดอยตุงนะครับ และเป็นหน่วยบริการประชาชนตำบลแม่ไร่ หรือเรียกสั้นๆว่าตู้ยามสันกองชุมชนสันกองมีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 12 ตารางกิโลเมตรนะครับ ตามการแบ่งการรับผิดชอบของกิโลเมตรนะครับ ตามหลักการเรื่องสถานีตำรวจชุมชน ทิศเหนือติดกับตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สาย ทิศใต้ติดกับตำบลแม่คำอำเภอแม่ฟ้าหลวงครับ มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 1494 คนนะครับ เป็นชาย 4,907 คน
ครับ ชุดที่ 2ครับดาบตำรวจนครปินใจ
ก็ วันนี้ก็มีโอกาสได้จับ
แบบชาวบ้านว่าอย่างนี้นะครับชุมชนว่าอย่างนี้นะครับต้องมีทั้งนะครับแล้วก็ในเมื่อถ้าเกิด สถานีตำรวจชุมชนของสันกองนะครับได้รับความสำเร็จนะครับอาชญากรรมก็ขยายไปยังชุมชนอื่นนะครับก็ถือว่าสันกองเนี่ยนะครับเราจากทั้งหมด ครับ ก็ภารกิจก็เสร็จสิ้นนะครับ